บิวกิ้น พุฒิพงศ์ฮอตต่อเนื่องนั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ยาอม ดิฟแฟลม พร้อมส่งต่อเคล็ดลับเสียงใสสไตล์ตัวดีในกิจกรรมตัวดีของบิวกิ้น เป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตเวอร์ที่งานชุกมากอีกคนหนึ่งสำหรับบิวกิ้นล่าสุดนั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกอย่างเป็นทางการให้กับแบรนด์ดิฟแฟลม ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทไอโนวาฟาร์มาประเทศไทยจำกัด นำโดยเภสัชกรหญิง จิตติมาเสมอภาคผู้จัดการทั่วไป และนายสุชาติ กันทวิจิตรผู้จัดการผลิตภัณฑ์ดิฟแฟลม เพื่อร่วมเสริมทัพส่งต่อการมีสุขภาพเสียงที่ดี พร้อมเดินหน้าใช้เสียงอย่างมั่นใจในสไตล์หนุ่มตัวดี รวมถึงกิจกรรมสุดฟิน ด้วยการเล่นเกมลัคกี้แฟนกับผู้โชคดี และเหล่าแฟนคลับกันอย่างใกล้ชิด พร้อมมินิคอนเสิร์ตสุดเซอร์ไพรส์ในกิจกรรม ตัวดีของบิวกิ้น งานนี้ทำเอาแฟนๆแฮปปี้แบบคนเสียงดีกันทั่วหน้า ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเมกะบางนา
ครับก็วันนี้งานเปิดตัว ดิฟแฟลม นะครับก็ เปิดโอกาสนะครับจริงๆเป็นการเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของ ดิฟแฟลม ประเทศไทยนะครับก็มีน้องบิวกิ้น พุฒิพงศ์นะครับได้ให้เกียรติมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเรานะครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่มีแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็ชาว B-Side ทั้งหลายนะครับที่มาเข้าร่วมงานกับทาง ดิฟแฟลม แล้วก็ทางคุณบิวกิ้นด้วยครับตัว ดิฟแฟลม เองนะครับเป็นยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อนะครับก็คิดว่าเจ็บคอต้อง ดิฟแฟลม ครับก็ ดิฟแฟลม นะครับมีทั้งหมดอยู่ 3 รสชาตินะครับตัวแรกก็เป็นรส Honey and Lemon นะครับตัวที่ 2 เป็นรสส้มผสมวิตามินซีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายกล่องสีแดงจะเป็นรส Wild Berry ครับจริงๆก็ดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางน้องบิวกิ้นนะครับจริงๆเมื่อกี้พูดบนเวทีไปแล้วด้วยว่าทางเราเนี่ยจริงๆเลือกคุณบิวกิ้นมานะครับเพราะว่าน้องบิวกิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถ represent ของแบรนด์ ดิฟแฟลม ได้ดีที่สุดนะครับในฐานะทั้งเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ในฐานะของเป็นตัวศิลปินเองนะครับแล้วก็น้องเป็นคนเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่ใช้เสียงอย่างมั่นใจในทุกๆวันนะครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะจริงๆแล้วตอนที่เราถ่ายทำตัว ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นงานอีกหนึ่งงานที่น่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วทาง Difflam เองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตจริงๆในทุกๆวันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่บอกคือผมใช้เสียงเยอะทั้ง
ครับ
ร้องเพลงหรือว่าการพูดคุยหรือเหมือนว่าทำอะไรต่างๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทำให้เราใช้เสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะก็
ครับ
Honey Lemon ครับแต่จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วมีโอกาสได้ ได้ลองทานทั้ง3รสชาติอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วก็ชอบทั้งหมดแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าทานทุกวันก็จะเป็น Honey Lemon ที่มันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นๆก็อาจจะเป็นอีก mood หนึ่งในแต่ละวันที่สลับจริงๆกินสลับไปสลับมาครับ
กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างจะ active นิดนึงนะครับแล้วก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคในชีวิตประจำวันได้นะครับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็จะไม่สามารถปล่อยให้อาการเจ็บคอนะครับมาเป็นสิ่งที่รบกวนเราให้สามารถให้เราได้เต็มที่กับทุกๆวันนะครับช่องทางการจำหน่ายนะครับก็ตัวดิฟแฟลมยาอมบรรเทาการเจ็บคอจากการติดเชื้อทั้ง3รสชาตินะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศเลยครับก็ฝากติดตามผลงานของตัวน้องบิวกิ้นเองนะครับแล้วก็ติดตามของตัวดิฟแฟลมเองนะครับในเว็บไซต์ difflam.im.th นะครับแล้วก็ยังไงก็รอติดตามกิจกรรมดีๆจากทางแบรนด์นะครับที่จะมามอบให้กับแฟนคลับแล้วก็มอบกับทุกคนเรื่อยๆนะครับ
ก็ยังไงฝาก Difflam ด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องคอหรือเสียงของเรามันเป็นสิ่งสำคัญกับการใช้ชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันที่เรา เสียงแหบหรือไม่มีเสียงจะพูดอะไรเงี้ยมันจะเป็นวันที่น่าหงุดหงิดมากๆสำหรับทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนเหมือนกับว่า อย่าลืมนึกถึง Difflam เวลาที่เจ็บคอ